สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณยายหญิงติดรีวิวค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็จะพาน้องบัวขาวนั่นเองนะจ๊ะไปเที่ยวกาญจนบุรีกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราจะพาเขาไปมีกิจกรรมอะไรให้เขาบ้างนะ แล้วก็ที่พักเป็นยังไงบ้าง น้องหมาพักแล้ว โอเคชอบไหมนี่เห็นไหมพื้นที่ของเขานอนคนเดียวเลยนะคะ เนี่ยสบายสบายเลย เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่กาญจนบุรีเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่าก็จะถึงกาญจนบุรีแล้วค่ะ
เป็นนะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์แล้วนะมาถึงสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะ พาไปถ่ายรูปกันนะคะ มาถึงเราก็ต้องประกอบรถกันก่อนนะ คือน้ำหนักเจ้าบัวขาวนี่ก็10 กว่ากิโล11 โลได้อุ้มคงไม่ไหว อ่ะคุณพ่อเข็นมาครับเข็นมาเข็นมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นจามจุรียักษ์กัน สถานที่จอดรถโอเคเลย เราเข้าไปในต้นจามจุรียักษ์กันนะคะ ร่มเนอะ ดูเหมือนเมื่อกี้เหมือนร้อนอะเข้ามาร่มมาก ขอโทษทีนะคะ สวยมากเลยอะ ตอนนี้คือเขาทำทางให้เดินแบบนี้แล้วไง ตอนแรกมามันไม่ได้ทำ แบบนี้ เดี๋ยวเราพาเจ้าบัวขาวขึ้นไปเดินข้างบนกันดีกว่า อ่ะบัวขึ้นมาไปเดินกันปะเดินไปไม่ยอมจะเดิน <laughs> อ่ะไปเดิน ขึ้นมา เนี่ยค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่สงบอีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เข้ามาแวะเวียนกาญจนบุรีนะคะ อยากให้มาที่ต้นจามจุรียักษ์แห่งนี้นะร่มรื่นมากเลยนะคะ ระหว่างที่เราเดินทางมาเนี่ย อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมาก แต่พอมาถึงตรงนี้เนาะ การรู้เลยว่าการปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าปลูกแล้วต้นใหญ่ๆอย่างนี้ทำให้มันบรรยากาศมันดี แล้วก็ร่มรื่นดีมากเลยนะคะ โอเค รู้สึกจะไม่ค่อยไหวใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่าเราขอเก็บบรรยากาศรอบๆต้นจามจุรียักษ์สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ไปหาที่เที่ยวอื่นต่อกัน ค่ะทุกคนเราก็มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควกันแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เรา มาที่กาญจนบุรีแล้วเราก็ต้องมาเที่ยวกันเนาะ สองข้างฝั่งทาง โอ้สวยมากเลย แต่แดดค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะวันนี้ ถ้ามาตอนเช้าๆนี่ น่าจะสวยมากเลยอะค่ะ แต่นี้แดดแรงเงี้ยถ่ายรูปสวยมาก นี่มีเรือนำเที่ยวด้วยนะคะทุกคน ก็เก็บค่าบริการกันไปเนาะ กลับแล้วค่ะกลับแล้วมาเก็บบรรยากาศนะคะ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง คือเราทิ้งบัวขาวไว้ในรถไง ก็ห่วงเขาอยู่ เดี๋ยวหาอะไรกินเย็นๆก่อนเนาะ มะพร้าวปั่นมาแล้ว นี่เลย มะพร้าวปั่นนมสด หวานน้อยหวานน้อย ค่ะเรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะ กับบ้านใจรักค่ะ บ้านใจรักแพพักด้วยนะคะ เบอร์โทรนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ในการจอดรถด้านหน้านะคะ ที่จอดรถค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะนะ มันอาจจะพอดีกับห้องพักเลย ถ้าครอบครัวไหนที่เอารถมาหลายคันเนี่ย การจอดรถอาจจะต้องจัดระเบียบกันมากกว่านี้นะ เพราะว่าอันนี้ที่มาถึงเนี่ยคือ ต้องให้บ้านอื่นเขาขยับรถให้ค่ะ เพราะว่าเรามาช้าสุด เรามาสายสุดเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่บริเวณด้านนอกนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันนะคะ มาถึงแล้ว ได้ห้องเบอร์10นะคะ เดี๋ยวเราขนเสบียงลงไป อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านบนนะคะ จะเป็นบ้านพักแบบนี้เลย หลังละ 1,000 บาท คุณพี่เขาก็บอกว่า พักตรงนี้ก็สามารถลงไปเล่นน้ำด้านล่างได้เหมือนกัน นะ แต่ว่าเราเลือกที่จะพักด้านล่างมากกว่าเนอะเพราะว่าออกจากบ้านไปปุ๊บเราก็ลงน้ำเล่นได้เลย วิวก็ top เลยนะคะ วิว top มาก นี่เลยค่ะ เวลาเดินก็ด้านหลังนี้เลยนะคะ หนึ่ง เราพักบ้านหลังที่10ถึงแล้ว นี่เลยค่ะ บ้านหลังที่10นะคะ เราไปดูด้านในนะคะไปดูด้านในเพิ่งขนของมา1รอบ นี่เลยค่ะ ห้องพักนะคะ นี่เลยเป็นเตียงเดี่ยวค่ะ เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ แอร์เปิดฉ่ำๆได้เลยนะแอร์เปิดฉ่ำๆได้เลยค่ะ มีโทรทัศน์ให้นะคะ โต๊ะกินข้าว นะอันนี้เราจองห้องพัก2คนนะคะ ที่นอนได้2คนนะคะ กระติกน้ำร้อนมีมาจ้าแก้วนะคะ ชงกาแฟได้ถ้วยจานชามกระติกน้ำแข็งมีนะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนึง โอ้ยอยู่คืนเดียวไม่เป็นไรค่ะ ห้องน้ำประมาณนี้ก็อยู่ได้แล้วเนอะ ที่สำคัญค่ะน้องบัวขาวเราสามารถฉี่ในห้องน้ำทำธุระอะไรของเขาในห้องน้ำได้ไงก็เลยไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวต้องหาที่นอนของน้องบัวขาวก็น่าจะอยู่ข้างล่างนี้แหละ อ่ะออกมาข้างนอกป่ะออกมาข้างนอกป่ะบัว วันนี้เรามาพักห้องเบอร์10นะคะ จริงๆเราอยากจะได้ห้อง ริมสุดนะริมสุดเลย แต่ว่ามันเต็มอะค่ะ ขนาดเรามาวันอาทิตย์นะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มันก็คือจะได้เดินตรงสะพานวิวสวยแต่ตรงนี้ก็โอเคแล้วอะค่ะ เพราะบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันเนาะเขาก็จะมีตรงทางเดินเนี่ยค่ะ นี่ให้เราแบบ ขั้นกลางระหว่างห้องระเบียงก็ไม่ได้ชิดอะไรกัน ก็มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เดี๋ยวเราคงต้องรอให้แดดหุบมากกว่านี้นะแล้วค่อยออกมานั่งชิลๆกันหน้าห้อง
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
ก็น่าจะชอบเพราะว่าอากาศเย็นแล้วไงใครบอกว่าหมาปักนะคะ ไปเที่ยว กับเราไม่ได้นะคะ น้องหมาทุกพันธุ์นะคะ ก็คือเราต้องรู้นิสัยเขานิดนึงนะคะ เวลาที่เราจะพาเขาไปเที่ยวอะค่ะ รู้นิดนึงว่าให้เขาได้มีพักมีอะไรบ้าง ถ้าเราจะลุยลุยลุยอย่างเดียวเลยไม่ให้เขาพักเลยเนี่ย เขาก็จะเหนื่อยนะเดี๋ยวบางทีมันจะเป็น heat stroke ได้ โดยเฉพาะหมาพันธุ์เล็กอย่างเงี้ยค่ะ จมูกเขาก็จะสั้นด้วยนะคะ จมูกเขาสั้นแล้วก็การที่เขาจะ เดินเหินอะไรเงี้ยเขาก็จะเหนื่อยง่ายกว่าปกติ แล้วจะพายเรือเล่นกัน น้องบัวขาว สบายเลยมีคนพายให้ มาดูวิวรอบๆรีสอร์ทกันนะคะ อากาศเย็นๆ ตอนนี้เรามาเนี่ยก็คือช่วงเดือนเมษานะคะ ช่วงเดือนเมษาตะวันมันค่อนข้างที่จะลับฟ้าช้านิดนึง ตอนนี้จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ดูดิ ฟ้ายังแบบโอ้โห แดดเพิ่งจะหุบเองนะเนี่ยเราถึงได้มาพายเรือกัน ระหว่างที่พักเรานะก็จะมีแพเนี่ยค่ะเขาจะพาแพล่องเปียกกันด้วยเปิดเพลงเมามันมากเลยนะเนี่ย เพลงหน้าแดนมากเลยอะ เอาละจ้า เอาเลยเอาเลย มาไม่ตั้งตัว เห็นนะเห็นนะโอ้ว่ายเก่งอะ
กล้าเล่นไหมเนี่ย
หมดสภาพบัวขาว
ไปแล้วพ่อไปแล้ว พ่อไปนะ
หมดสภาพเหนื่อยสองรอบ
พ่อไปนะ
ผลพิสูจน์ไปแล้วนะคะว่า น้องหมาของเราไม่จำเป็นต้องฝึกการว่ายน้ำนะคะก็สามารถที่จะว่ายน้ำได้นะคะ หมดสภาพเลยคืนนี้น่าจะหลับ
หาพ่อเร็ว
ปุ๋ย หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย
ขาวอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะอ้าว
พ่อก็ไฟเยอะเหลือเก
ไม่เล็บมันติด
ิ
ไม่เล็บมันติดเนอะให้มันขึ้นข้างบนนี้ดิไม่ไม่กล้า
น ดูเลยค่ะหมดสภาพแล้วค่ะ
อ้าว
เนี่ยถ้าหมดสภาพแล้วค่ะ
หาพ่อเด้อ
ดูแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะอาบน้ำแล้วไง ฮะอยากเล่นน้ำอีกป่ะอยากเล่นอีกป่ะ หนูไม่อยากเล่นเลยหนูอยากจะขึ้นน้ำ หนูหนาว นะคะเราสั่งหมูกระทะมาด้วยนะคะมื้อเย็นๆแบบนี้นะ ชุดเล็กก็คือ350ถึง550นะ วันนี้เราก็สั่งชุดเล็กมา สั่งแป๊บเดียวค่ะเราเล่นน้ำ เดี๋ยวพอหิวๆเนี่ยเขาก็เอามาให้ละทั้งเซตอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาทำกันโอ้อากาศชิลๆด้านนอกแบบนี้ <laughs> แต่ว่ามองไม่เห็นอะไรนะแมลงเริ่มเยอะแล้วอะค่ะ แมลงเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวรอบัวขาวกินข้าวเสร็จ คือวันนี้เราซื้อตับมาด้วยตับไก่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ปิ้งหมูกระทะไปเขาก็ได้กินของเราด้วยไง กับความทุลักทุเลในการทำหมูกระทะ
มันเหม็นหมดแล้ว
รู้งี้เอาเตาแบบเอาเตาไฟฟ้ามาจะดีกว่านะคะเนี่ย คือไปแต่ละทริปเราก็จะรู้อยู่ว่าหมูกระทะเนี่ยกว่าจะติดไฟได้เนี่ย ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ไฟยังได้อยู่แค่นี้เลย เนี่ยรอปิ้งตับให้เจ้าบัวขาวอยู่นะเนี่ย วันนี้มื้อเย็นของบัวขาวเมื่อกี้กินข้าวไปแล้ว ก็ยังได้ ตับกระทะตับกระทะ รออยู่นะเนี่ย รออยู่ ยังไม่ยอมไปไหนตั้งใจเอาใจช่วยพ่อก่อไฟนะ ปิ้ง อร่อยมาก
แม่เจ้า
ดูบัวขาวนั่งรอตับ เมื่อกี้จะบอกว่า นั่งอยู่ในบ้านนั่งหลับนะ คือเพลีย ถ้าจะมาที่กิจกรรมก็ต้อง ปิ้งหมูกระทะกินนะ ได้บรรยากาศมากเลย บริเวณสันเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ตอนเช้า บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ซื้อน้ำแข็งไปด้วยเปล่าเนี่ย
ก็มีอ๋อเซเว่นเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทานนี่หรือใส่ถุง
เนี่ยใส่
กี่ถุง
อ่ะ
มีกล่องอะไรไหมคะ
มีค่ะมีหมดแล้วค่ะ
ไข่พะโล้เนาะ
เปิดอยู่เจ้าเดียวพี่
<laughs> ยังไม่ตื่นกันค่ะ เอา
อันนี้น้ำพริกอะไรคะเนี่ยพี่
อันนี้น้ำพริกเผา
อ๋อน้ำพริกเผา
อันนี้พริกกะเหรี่ยง
อืม
นี่แกงเลยอ่ะ
อันนี้พะแนงหมู
เอ้ยเนี่ยโอเค
เดี๋ยวแกก็ท้องเสียอีก
แกงปลากาย ต้มแซ่บ
นี่ดูกับข้าวกัน
อะไรโอเค
ใส่พะโล้ไงแล้วก็ไปทางหมู
เลย
อย่างละถุงเนาะ
เออเอาไปอย่างละถุงก็ได้แล้วก็ข้าว
อืม
ข้าวกี่ถุงจ๊ะ
ข้าวสองถุง
เอาพะโล้ถุงนึง
ค่ะ นี่แกงอะไรแกงไก่
แกงต้มยำแซ่บ
ต้มยำ
ต้มยำแบบบ้านนอก
เอาอะไรอีก เอาไข่อะไรไหม
หืม
เอาไข่ อ๋อไข่พะโล้
นี่ก็ไข่นี่ก็ไข่เยอะไปหมดแล้ว
เอาผักอะไรอีกป่ะล่ะ หรือว่าพอแล้วอีก
ในที่เขาไม่มีผัดผักเลย
อะไรนะ
นี่แกงอะไรนะแกงเขียวหวาน
แกงปลากายแกงหวานปลากาย
เอออันนี้เนาะ
เราเอานี้
ฮะเหรอ วันนี้มันวันจันทร์ด้วยเนอะมันก็เลยตลาดมันก็เลยจะปิด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวที่สายก็ตื่นแล้ว ได้ที่ถ้วยโฟมเนี่ย3 บาท
ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะจาก ใจรักนะคะใจรักบ้านใจรักรีสอร์ทนะคะวันนี้กิจกรรมเมื่อวานเราทำกิจกรรมมากมายเลยนะไม่ว่าจะไปพายเรือเล่นน้ำนะคะและที่นี่เขาก็มีแพเปียกด้วยแต่พอดีว่าเรามากันแค่2คนไง ก็เลย นั่งไปอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่เนอะ ปรากฏว่าเจ้าบัวขาวนะคะ ที่เอามาครั้งนี้เขาก็โอเคนะ เพราะว่าเมื่อคืนหลับสบายมาก นอนหลับปุ๋ยเลย แล้วก็ไม่กวนทั้งคืนเลย แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะสะอาด วิวก็ดีมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่กาญจนบุรีนะคะศรีสวัสดิ์ นะมันก็อยู่ใกล้ๆกับตรงเขื่อนศรีนครินทร์เลย ซึ่งเมื่อเช้าเราก็ได้ไปแวะมานะคะ แล้วก็น้ำตกเอราวัณก็ใกล้มากเลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยที่สำคัญเลยเอาไอ้เจ้าตัวเล็กตัวนี้มาได้ด้วยนะ สำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ หญิงนะคะ ในการทำรีวิวครั้งต่อไปกับคุณนายหญิงติดรีวิวค่ะ ขอบคุณค่ะ